จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง <laughs> ปองไปสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
<laughs> มันหนาวมันหนาว มากินหมูจุ่มเปีย
เอาต้องกินของห่อน
กินหมูจุ่มจ้า <laughs> กินหมูจุ่มพี่น้อง
อื้อหือ
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนเนาะค่ะพี่น้องเนาะยกหมูให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ล่ะ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
กินหมูจุ่มมันหนาวอีหลีเด้จ้ะอยู่ขอนแก่นหนาวหนาวพี่น้อง อืมกินสองคน <laughs> เอาผักใส่
เออ
มามาค่ะ มาไอ้แซ่บๆน้ำกัน
จุ่มจุ่มจุ่ม
เอาผักใส่
โควิดสร้างมาอีกเนาะ
เออ พี่น้องเอ้ยแล้วบ่กินอาหารทะเลเนาะจ้ะเนาะอาหารทะเลรอก่อนอยู่มันจานี่มันมีปัญหา <laughs> มันมีปัญหาแม่ค้าทะเลอืมเพิ่น
อืม
เพิ่นไปรับอาหารทะเลมาจากสมุทรสาครเนาะจ้ะอาหารทะเลเลยบ่มีขายอยู่มันจาจ้ะโอ้ย
เอาพ่อก้อนพักอ่ะ
เอาแม่จะกิน แม่บ่มากินหมูปานนั้นหรอกแขวบ่ดี <laughs> มาพี่น้องมา
เออดีจริงไออยากกินปลาหมึกเดี๋ยวนี้เนาะอยากกินน้ำบ่
<laughs> บ่
เงินหลาย
หยุดไว้ก่อนมันพ้นช่วงนี้ก่อน
เฮ้มันบ่มีขายคือเก่าล่ะอยากกินไปกับซ้ำนั่น
เออ แม่นอยู่นอกจากเราสิไปหาซื้อนำห้องเย็นเราก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอามาแต่ไสเนาะค่ะเนาะ <coughs> บ่รู้ว่าเพิ่นเอามาแต่ไส
แม่ใส่น้ำหน่อยไปบ่หรือพอดีดอก
พอดี
บ่ได้ถ่ายโดนจักเดือนแล้วบ่
<laughs> สามเดือนแล้วพี่น้อง <laughs> สามเดือนแล้วค่ะบ่ได้ถ่ายอย่าลืมกันเด้ออย่าลืมกันนะคะ
ชึบ
มาเด้อค่ะแซ่บๆน้องกันหนาวบ่พี่น้องโอ้ปีใหม่มันคือหนาวแต่เหือหนาวอีหลีปีใหม่
เวลามันเดินบ่นี่
ฮะ
เวลามันเดินบ่นี่
ใช่ล่ะ
ตอนนี้บ่เห็นอันมันมันอยู่มันอยู่เทิงหัวแม่
อ๋อสเดินเดินเดิน <laughs>
ย่านย่านโทรศัพท์เป็นคือเก่า
จ้ะนะ
บาดึบ
โทรศัพท์ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดับเดี๋ยวนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่ลูกชิ้นเฮาอยู่ไสเอ้า
โอ้ยแม่เตะกล้อง
ได้อยู่มั้งปั๊บหมุนกล่องใหม่แน่แม่
ฮะ
หมุนกล่องใหม่แน่มันมันมาทางพี่หลาย
เดี๋ยวเด้อ
ลูกชิ้นเห็น
ลืมเอาอันนี้ไหม ลืมเอาอันนี้ไหม
เฮ้ยหนาวหนาวหนาว
<laughs> ลืมเอาตะเกียบลืมเอาตะเกียบ
แม่หมุนกล่องใหม่นะคะ
สายหมุนไปทางไหนลูก
หันมาทางแม่ไหมหันมาทางเนี่ยจังหน่อย
นี่นะ
เออ
คือไป
ได้แล้วล่ะมั้งไหนแม่ลองนั่งดูสิเอาหยังไอ้สิลูกให้ลูกชิ้นอยู่ไส
บ่ เอากินเขาบ่ทันได้ปาด
เอาแม่นั่งนั่ง
แม่บ่อยากแม่เลยบ่ปาดนั่งอยากนั่งก็ปาด เฮ้ยหนาวพี่น้องเอ้ามันแม่นบ่ล่ะลูก
แม่น
เตี้ย
แม่นแม่น
ว่ามันตั้งบ่เที่ยง โอ้ยหนาวหลายจักองศาบ่แม่บ่ได้ เบิ่งในโทรศัพท์เลยมื้อนี้หนาวอีหลีหนาวเป็นประวัติการณ์อีหลีพี่น้อยพี่น้องหนาวใส่ปีใหม่เนาะ
วังวังเก้าโมงอะสิบหกองศา
เว้ยก็ย้อนมันหนาวก็ดอก
ขนาดสวยแล้วเด้
ก็ย้อนมันหนาวก็ดอกแม่ อุ้ย เดือยผ่าน เดือยผ่าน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 
ลุกไป
นั่งกินเท่าใดนั่งใส่เท่านั้นเด้อแม่บ่กินน้ำเด้อฮอทดอกบ่อยาก
เอาเอาเอา
แม่อยากกินแต่ผักกับอันนี้นะกินนั่นแก้หนาวซื่อๆได้ไหม
หมูอ้ายทันได้สุกอยู่เนี่ย
สุกแล้วสุกหมดแล้วลูก อุ้ยหนาวหลาย อ้าพี่น้องมาหนาวแท้ค่ะ หนาวอีหลีค่ะหนาวอีหลี
อืม ไปใส่อีกล่ะ
นี่ใส่จังน้อยก็มันตุ่ม เอาวะ มันสมนำ อ้ายพี่น้องแนวหนาวหลาย หาเสียมาใส่สะบกหู คือหนาวคักแท้ หนาวอีหลีเด้อจ้ะ หนาวหลายล่ะเอ้ยเนี่ยเขาว่าหนาวจนว่าเห็นโดนขาว่าแม่นหมาฟื้นพุ่นละล่ะเอ้ย
จะอีหยัง จมหยังวะหั่น เพลงหยังแม่
คำโบราณเพิ่นว่าหนาวหลายล่ะเอ้ยหนาวจนว่าเห็นโดนขาว่าแม่นหมาฟื้นพุ่นละล่ะเอ้ย นั่งผิงไฟผู้เฒ่านั่งผิงไฟ หมาก็นั่งนำ เพิ่นก็สิจูไฟหั่นตัวเพิ่นเลย เห็นขาหมาเพิ่นว่าแม่นโดนฟืนเพิ่นก็ จับยัดเข้าเตาตัวมันเลยเป็นคำพังเพยคำโบราณมา
อืม
หนาวจนว่าเห็นโดนขาว่าแม่นหมาฟืน อ้าหนาวอีหลีเด้อจ้าพี่น้อง
กินกินกิน
จะแม่นได้ไปเที่ยวเชียงใหม่คือเขาเจ้านี่โว้ยแมวคือสิ พวกอยู่เมืองนอกเป็นไงเนาะคือสิหนาวคักเนาะจ้ะ
ว่าแม่นของเพิ่นติดลบพุ่นติแม่
ติดลบเพิ่นเพิ่นอันนี้แม่ลูก
อืม
เพิ่นเป็นหิมะแม่
แม่น
หิมะ ดอกไปไกลๆแม่ก่อนเดี๋ยวแม่ให้กินลูก ทาสผู้ซื่อสัตย์ เรียนดีดีเรียนน้ำแมวดีดี อยู่ได้หยอกกับหมานี่ล่ะแม่พี่น้องเอ้ยแมวก็ได้ ลูกบ่อยู่ก็เว้ากับหมานี่ล่ะ <laughs> เว้ากันปานเสี่ยวพุ่นดีเดี๋ยวเนี้
ผู้เฒ่าขี้เหงา
อืม เปิดไฟแรงใช่ไหมลูก
จ้ะเบอร์สอง เอา
หนาวหลายบ่อยากเฮ็ดอีหยังพี่น้องกินแต่จิ้มจุ่มไปโลด ต้มมาม่าต้มวุ้นเส้นพอปานนั้นล่ะ มันหนาว
ดีขึ้นบ่แม่ กินของร้อนดีขึ้นบ่
ใช่อยู่ แม่มากินแต่วุ้นเส้นเฮ็ดได้หยัง
แม่ไฟบ่ลงเดี๋ยววุ้นเส้น
บ่คุณหรืออีก ย่านมันบ่เบิดแม่ลูกมันสองคน ว่าหน้ามากก็บ่ทันได้กินกันเนาะหน้าฟ้าวกลับ
อืมเดี๋ยวเรากลับมาใหม่
หน้าฟ้าวกลับ แล้วฟ้าวกลับไปหับตาไอ้ พอน่ะนี่ <coughs> พอน่ะนี่มาเอายาอัน เบาหวาน โอ๊ย ฟ้าวไปหับกันได้บ่ได้กินนำเฮา
ถ้ามาก็ถ่ายคลิปอีก
<laughs> ป๊าดหนาวพี่น้อง โอ้ยพวกอยู่เมืองนอกเฮ็ดจั่งใดเอากันเมียง แมวน่ะคันหนาวหนาวหลายหลายคันร้อนร้อนหลายหลายเพราะว่าแมวอั่น แมวบ่ได้อยู่ไฟแม่จ้ะ แมวผ่าออกเนี่ยผ่าน้องอันเนี่ยหัวแขนเนี่ย
เอ้ามันเกี่ยวหยังกัน
ผ่าออก จาก หมออั่น หมอว่านางตัวใหญ่ หมอเลยอยากผ่า
อืม
หมอก็เลยว่า ย้านแม่อันตรายหมอเลยผ่า
อืม
แล้วบ่ได้คลอดเองแล้วบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดเลยออกลูกพี่น้อง <laughs> เพิ่นจับกรีดเลย อืมเอาหลายเอาตับให้แม่นะ
ตับดิ
เนี่ย ใส่ให้แม่เยอะๆหน่อย หมอว่าให้แม่กินผักเยอะๆแม่เลยหัดกินผักแม่ค่ะ
ชึบ นาน
เวลาเดินอยู่ไหมนั่นลูก
เดินอยู่
อืม เพราะว่าแม่ปวดขาปวดหัวเข่าจ้ะ เพิ่นเลยบอกให้กินผักเยอะๆผักสลัดผักคะน้าจั่งซี้นะ เพิ่นว่ากากมันสิหลาย กากใยอาหารมันสิหลายหมอหมอเพิ่นให้กิน
ชึบ
เพราะว่าเพิ่นบอกลดน้ำหนักอ่ะเอ้ยอัดเสียงอะไรลูก หนูไม่ได้ปิดเน็ตเหรอ
อือ
อะทำไมไม่ปิดอ่ะ
ติดอยู่
ลูกตับใส่ยัง
เสียงอะไรอ่ะ
หืม
อ๋อเสียงอันนี้
ลูกตับใส่ให้แม่ยัง
โน้ตจะขึ้นยัง ใส่แล้วครับ
ตับมันหวานดีนะ อืม อันเขาซื้อซื้อแบบว่าเขาฉลับไว้แล้วมันเขาเรียกฉลับใหญ่เนาะจ้ะเนาะ อันเฮามาหั่นเอาเองก็สิแบบ ติดมือ เรียงเป็นฉลับให้งาม อืมหนาวปวดเนี่ย หนาวไหม
ไปเอาตับอีกบ่
เอาใส่โหลดตับใส่ละลายโหลด มันบำรุงเลือดป่ะ มันเป็นมันเป็นอิหยังก่อน โอ้ยหนาวอะไรพี่น้องเอ้ย มื้อเช้าแมวหุงข้าวแล้ว หุงข้าวแล้วมันเย็น <laughs> ข้าวนอนอยู่มันแม่ก็ยังได้หนาวเนาะหุงข้าวแล้วไปต้มใส่หมูแม่พี่น้อง <laughs> เฮ็ดเป็นข้าวต้มเลยมื้อเช้าเนี่ยหนาวหลาย อืม พวกอยู่อั่นเทิงดอยแฮ่งได้เอานวล
ผิงไฟ
พวกเชียงใหม่เชียงรายแม่เนาะ แม่ฮ่องสอนหมู่นั่นแหมเฮ็ดจั่งใดเอาวะ แต่เราอยู่พื้นราบส่ำนี้เราก็หนาวส่ำนี้ อืม
เอาเสือบ่
เอา
เสือมาเสือ
ไปเอาเอง
นี่
เนี่ยลืมข้าว เนี่ยเขียนไว้ หนาวอะไรพี่น้อง หนาวหนาวหนาวก่อนแน่ก่อนแน่ หนาวหลายหลาย ว่ามันสิบสององศาตีน้องอันปะเนี่ย หนาวคักหนาวแน่ได้นะ
อืมบ่นะ
หึ ป้าหมูเต็มที่หลังกินยิบกินหมูนะ
อืม
เอาตับไว้ให้แม่
อืม โอ้ โควิดจั่งซี้คงบ่มีผู้ใดไปไสดอกมั้งแม่นบ่
เออ
ปีใหม่เพิ่นก็บ่จัดงานติหรือจั่งใดหรือจัดอยู่ บ่ได้ตามข่าวสาร
แต่ที่รู้ๆชัยภูมิบ่จัด งานแต่พอพญาแลบ่จัดเลยชัยภูมิ ของเฮาขอนแก่นนี่มัน อื่นเขาจัดไปก่อนแล้ว จัดไปก่อนแล้วจบตั้งที่สิบธันวาเดี๋ยวโควิดมาทีหลัง มันชอบอากาศหนาว ปีกายมันก็มายามนี่ล่ะ แล้วหน้าร้อนมันหายไปแล้วแม่นบ่ นี่น่ะน้ำกลับมาอีกแล้วนะ หนาวกลับมาอีกแล้ว หนาวหลายพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าคันกินแนวร้อนๆมันดีตัว กินแนวร้อนกินน้ำร้อนกินหยังสิแม่นจ้ะ แต่แม่อารมณ์บ่อยากกินข้าว มื้อเช้าหุงข้าวไว้ก็ไป อั่น เฮ็ดเป็นข้าวต้มซดเอา
แม่กินหมูบ่หมูนุ่มๆ
หึ
ซิมเบิ่งจักตอนตอนน้อยๆเด้อ
<laughs> เอามันสุกไปแล้วหน่อยมันก็เป็นแดงๆ
สุกอยู่สุกอยู่
คือหมูหมักมันแดง
แม่นเด้
เดี๋ยวเบิ่งเวลาในเด้อจักนาทีแล้วสิบ่ได้ลาท่านผู้ชม
แม่ว่ายังบ่เห็นมันอยู่หม้องนั้น
หึ
หม้องหม้องเออหม้องสิบห้า เห็นบ่
อืม อ่าพี่น้อง กินได้ได้กินของร้อนใส่เสื้อกันหนาวแล้วไคแน่ กินแล้วเสียบ่เนี่ย เฮ้ยหนาว กินแล้วแม่สิบ่ไปเฮ็ดหยังเลย
เรื่องยังสั่น
นั่นหมองนอนผิงไฟแม่ <laughs> นอนเทิงหันเลยพี่น้องนอนเทิงตะเกเลยพี่น้องเอ้ย บ่ไปหยัง <coughs> บ่ไปหยังมื้อเนี่ย สินอนตากแดด นอนตากแดดนอนตากแดด หนาวหลาย หมอให้ <coughs> ให้แม่กินผักหลายๆจักแม่สิกินกับหยัง
เพื่อเสียเอาตับใส่อีกบ่หรือพอแล้ว
ใส่เลยครับ
เฮ็ดหยัง
ดูเวลา <laughs> ดูเวลาตัวเนาะ แกมาหอน
เพิ่นสิบ่ย้านติไปโผล่หน้าไกลๆจั่งซั้น
อืม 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 ต้องแสบต้องหนาวพี่น้อง
เห็นบ่เบิ่งว่าหั่น
เห็น <laughs> พี่น้อง สุดร้อนๆเนาะ สุดร้อนๆก็นะ เว้ยมีแห้ง โล่ง โล่งพ่อลง เนี่ยก็ว่าสุดร้อนๆ กินร้อนช้อนแกง <laughs> กินร้อนยังก่อนลูก
ของกลาง
อืมมีแห้งหลาย น้ำร้อนมันไหล
อืม
น้ำร้อนมันไหลลง มีแห้งหลายพี่น้อง
อืม
แปลกเนาะหน้าหนาวบ่ใครหิว
ดีแล้วจังได้หอม
หน้าหนาวนี่แมวบ่หิวข้าวเลย
กินตอนนี้ติ
กินตั้งแต่นี่ หนาวตื่นมาก็กินจั่งซี้นะ บ่หิวข้าว กินข้าวรู้สึกมันบ่แซ่บเลยมันเป็นแบบใดอ่ะ แนวกินแซ่บปานใดก็บ่แซ่บ คันหนาวแล้ว บ่อยาก อยากอันนั้นแหมพี่น้อง อยากกินข้าวจี่แหม
ใส่ไข่ใส่เกียร์
หือ มื้อเช้าแม่สิจี่ข้าวจี่กิน
กินใส่ใส่เตาแก๊ส
ก่อถ่านแหล้ว ก่อถ่านเอา อืม ก็มีคลิปดูแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นเพิ่นลืมเฮาล่ะติ
อย่าฝ่าลืมกันเด้อค่ะเด้อ ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันแหน่เด้อ เดี๋ยวตนแมวกับน้องอันเนี่ย <laughs> ผู้เพิ่นอยู่เมืองนอกเมืองนาเพิ่นก็สิชินกับอากาศแบบนั้นแล้วเนาะจ้ะ แม่แอ๋วนี่ทนหยังก็ทนได้ทนหนาวทนบ่ได้เลยอะ อืม ซดน้ำแซ่บกว่านั่นอีกเด้อหน่อย อ้ายโล่งคอเลยพี่น้องว่าก็โล่งโล่งมันไหลลงคอเรา มันไหลลงไหลลง ครับบ่
ทำไร
อืม อืม แก้มมาหอมเถอะลูก อืม มาหอมเถอะ อยากกินส้มตำส้มตำกัน มันบ่ร้อนเนาะจ้ะ ส้มตำก็เย็นคือกันเลยบ่อยาก คันสิกินส้มตำวะ อืม <laughs> แม่อิ่มแล้วอีหล่าเป็นไง กินบ่
ได้เรื่อยๆครับ
อ้าย มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พอได้หอมปากหอมคอคิดฮอดกันคิดเห็นกัน แม่บ่ได้คลิปเฮ็ดคลิปโดน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อสองแม่ลูก <laughs> อัน แม่ก็สิขออวยพรให้สุผู้สุคนมีความสุขความเจริญที่เดินทางไปไสมาไสให้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับเด้อค่ะเด้อมีโชคมีลาภตลอดปีใหม่เฮาเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
กดตรงนี้เหรอลูก
ใช่ครับ <laughs>